สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้เย็นๆ น้อง วันเย็นๆ อากาศเย็นๆ ช่วงเย็นๆ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ หาปลาน้อง หาปลา นี่เป็นบ่อเก่านะ แต่ว่ายังมีน้ำแล้วก็ยังมีปลาอยู่ครับนะ ดูว่าจะมีปลาไหลไหม เอา เริ่มจับแล้ว เริ่มจับแล้วครับ โอ้ มีทั้งท่อ มีทั้งยางรถ SANY SY200C ฝนมาด้วยนะ โอ้ ไอ้ช่อนนะ ช่อน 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 ปลาหยังคือใหญ่คักแท้ อะ โอ้ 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 ดูด้วย ดูด้วย โอ้ พี่น้องดูปลาเด้อ ปลาติโต ลูกพี่โชว์หน่อย ตัวใหญ่ เอ้า โอ้ <laughs> นี่ครับ ฮอดโลวะนี่ปลา ฮอดเนาะ โอ้ ปลาดุกนาเยอะมากครับ เอา นัดทางบุญเลย คู่ทางเร็ว ระวังเด้อปลาดุก โอ้ ปลาน้อยก็หลาย จะดูว่าจะมีปลาไหลไหมพี่น้อง SANY SY200C หาปลานะครับ <laughs> โอ้ ได้ปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก นั่น เอาถังก่อนครับ อันนี้สูบแล้วบ่ น่า
บ่ครับ บ่
โอ้ สิเอามันลึกกว่านี้บ่
เอาลึกกว่านี้นิดนึง
อ๋อ แต่ว่าใหญ่ส่ำนี้แหละ อ่ะ
หลายอยู่ไปไหนเบิด
เอ้า หนีเบิดแล้วเนี่ย
พลิกอันนั้นดอก
อ๋อ อ๋อ พลิกยาง เออ เอา ฝนมาน้อง ฝนมา ฝนมาแล้วครับ พี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวผมกางร่มก่อน นี่ผมเอาร่มมาน้องนี่ครับ เห็นร่มไหม คนจับก็จับไป เออ เดี๋ยว รีวิวก็รีวิวไปพี่น้อง เอา ทั้งเอียนทั้งปลาไหลแล้ววันนี้ ฝนเม็ดใหญ่มาด้วยครับ เอาเปียกเป็นเปียก งานนี้ทุ่มทุนสร้าง โอ้ นู่นครับ ทางนู้น เดี๋ยว โอ้ ปลาดุกนาเยอะครับ แต่ว่าคอยดูว่าน่าจะมีปลาไหลอยู่ ครับ โอ้ ทำไมฝนมาตอนนี้ล่ะ เหนียวครับ ดินเหนียว เอาเจอแล้วปลา <laughs> ปลาดุกนาก็จะอร่อยครับนะ เอาไปต้ม ต้มใส่ใบมะขาม เอ้ย ผักติ้วอย่างนี้พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ ฝนมาครับ รีวิวกลางฝนเลย ดีว่ามีร่มอยู่ เอามาติดรถครับ มีสระมันตื้นครับ ก็เลยเอาลึกหน่อย SANY SY200C 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับบักเก็ตของเขา <laughs> เจ้าของบ่อก็ช่วยกันจับแล้วครับ มีถังอยู่ประมาณสาม แล้วแต่ โอ้ มื้อแลงสิต้มยำเนาะพี่น้องเอ้ย สงสัยป๋าชาติ เจริญทรัพย์กลับบ้านดึกแน่วันนี้ ไปหาจวดอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ เอ้า ดูเอานั่นน่ะ ทุกบุงกีมีปลาครับ ไอ้ช่อนตัวใหญ่ตัวละโลเลยนะ 158 พลังม้าครับ มิตซูบิชิ CM50 สี่สูบเทอร์โบคอมมอนเรลอินเตอร์คูลเลอร์ เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ 21 ตันครับ ตีไปเลย เป็นสีเหลืองนะ SANY ซานี่ หลอดไฟ LED บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก โอ้ มีฮอดยางรถพี่น้องเอ้ย <laughs> สี่คนครับ สี่คนต้องจับปลากัน <laughs> ปั๊มคาวาซากิ K3V ตัวเดินคายาบ้าครับ ค่อยๆ ล้วงไป โอ้ นั่นๆ ช่อนโดด ไอ้ช่อนโดด คือแกไม่ได้วิดนะครับ ไม่ได้จับเลย โอ้ ปลาดุก ปลาดุกนาเยอะครับ ดุกนานี่อร่อยนะพี่น้อง นั่น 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 ก็เยอะนะ ปลาดุกนี่เป็นร้อย จัดเต็มอุ้มแล้วครับ 5,200 ชั่วโมงครับ <laughs> ระวังเด้อ ระวัง ปึ๊บ โอ้โห โอ้ เจอปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลแต่ว่าตัวเล็กครับ ก็วิถีอีสานก็อย่างนี้พี่น้อง โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนนี่ตัวใหญ่ครับ จะมีเจ้าของญาติเขาอยู่กันสี่คนนะ อยู่รอบทิศทางนะครับนะ <laughs> หนีเด้อ หนีเด้อ โอ้ จะมี ต้องดูว่าปลาไหลจะได้ยินเสียงเขาจะหนีครับนะ หนีน่าจะอยู่ลึก ดูก่อน ฝนตกมานิดๆ ครับ พอเปียก แต่ว่าไม่แรงครับ ถ้าตกสักครึ่งชั่วโมงน่าจะดีครับ กระบอกไฮดรอลิกสีดำ โอ้ ปลาลงน้อง เออ เจออะไรเอ่ย เจอไม้ครับ ไม้เยอะเลย โอ้ <laughs> เดี๋ยวระวังครับ น้ำกระเด็นกระดอนโคลน โดนคนหาปลาอยู่ ดูไบเทค 80 เซนก็ถือว่าดีครับนะ ไบเทคกว้างนี่ดี ส่วนใหญ่รถขุดระดับ 20 ตัน 21 22 23 นะครับ ก็อยู่ที่ 80 โอ้ โคลนนี่เยอะมาก ปกติแล้วไม่แห้งนะ แต่ว่าปีนี้นี่แล้งมากครับ โอ้ นึกว่าปลาช่อนที่ไหนได้ รากไม้ ปลาช่อนก็คือปลาค่อนะพี่น้อง ปลาช่อนในภาษาไทย ภาษาอีสานก็ปลาค่อ ปลาดุกก็ปลาดุกครับนะ ปลาหมอก็ปลาเข็ง <laughs> ประมาณนี้นะครับ ปลาไหลก็เอียนนะครับ <laughs> เขาว่ากันไป เอ้า แต่งรอหน่อย แต่งสโลปนิดนึงหน่อย อึ๊บ โอ้โห ดินนี่ข้างล่างนี่ตับม้าแล้วครับ สีม่วงเลย ปลาก็ได้อยู่ประมาณ 4-5 โลครับ แต่ฝั่งนี้มีครับพี่น้อง นี่นะ มันอยู่ในยางรถครับนี่ นี่ครับ อยู่ในท่อนไม้นี่ก็มี อ๋อ ดึงไป โอ้ มีโออิชิซะด้วย เออ ปลาไหลวะ โอ้ ปลานี่มันอยู่ในท่อเนี่ย ลงไป นี่อยู่ในไอ้บ่อเนี่ย ยางรถเนี่ย เอาเลย นี่ครับ อันไม้นั่นอยู่ใต้นะ ดิ ต้องย่างมาทางพี้นำบ่ โอ้ ได้คนละโล 2 โลได้นี่ ก็สนใจ SANY สอบถามได้พี่น้อง 0982723752 ปัจจุบันดูแลโดยแม็ก SANY นะครับ 200C ค่าตัวรุ่นนี้ก็ 3,900,000 นะครับ เงินสด ผ่อนก็ดาวน์ 10% ผ่อนกันยาวๆ 48 เดือน เออ จังเลยวะ <laughs> อาจารย์นัทนี่คนขับแมคโครนะครับ ปกติแกขับแมคโคร แต่ว่าแกลงมาจับปลา <laughs> โอ้ ฟ้าฮ้องน้อง ฟ้าฮ้อง เคลียร์หาปลาไหลไปในตัวครับ อ่ะ 10 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันพี่น้อง จบด้วย SANY SY200C มิตซูบิชิตัวนี้ 4M50 ก็ของมันเร็ว สี่สูบก็จะประหยัดนะ วันละ 3,000 2,500 3,000 3,500 ครับ แล้วแต่งานนะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ